สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกแตรนางฟ้าสีขาวสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ โดยริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบสาม เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แต่จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านในนะคะ ทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่ง สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง สวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นม้วนกลับไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวย แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้น พับมาด้านหน้า โค้งกลับไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นอ้อมไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ ทั้งสองเส้นเลยนะ จับเอาตัวริบบิ้น พับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปหลังเส้นที่สองนะคะ ตรงฐานนะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีจะตัดเสมอตรงฐานนะ แบบนี้นะคะ นี่นะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกแตรนางฟ้าสีขาว สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ